Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen, heading straight into our third bout this evening at one hundred forty-five pounds between fighters from Thailand and Iran. Without further ado, let's meet our first fighter here. He's fighting out of the blue corner, twenty-eight years of age, standing one hundred eighty-one centimeters tall, with a fight record of forty-one fights and twenty-six wins. Fighting out of Singburi Fight Club, representing Iran. This is Wahid Nikkhah.
L W C Super Champ.
นักชกจากประเทศอิหร่านครับวาฮิด นิกา และเรามาต่อกันนะฮะ มาเจอกับนักชกจากมุมแดงกันบ้างครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปีจากร้อยเอ็ดประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ไฟต์ชนะ เก้าสิบเอ็ด และเสมอ ห้า ขอเสียงปรบมือต้อนรับฟ้านิมิตวิริยะฟาร์ม from Thailand.
L W C Super Champ.
And in the red corner, Fa Nimit from Roi Et, Thailand. ส่วนกรรมการของคู่นี้ขอเชิญคุณพิเชษฐ์กหกสิทธิ์
มาถึงคู่ที่สามนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับฟ้านิมิตวิริยาฟาร์มครับจะพบกับนักชกจากอิหร่านวาฮิดนิคะ
ชกกันที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับก็ยังคงเป็นมวย รุ่นใหญ่อีกหนึ่งคู่ครับ ไปดูฝั่งมุมแดงกันก่อนครับคนนี้เลยครับฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มครับ ถือว่าเป็นนักชกจอมเก่าเลยครับวัยสามสิบเอ็ดปีจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับชกมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองครั้งชนะเก้าสิบเอ็ดแพ้ยี่สิบหกแล้วก็เสมอห้าครั้งครับ ผลงานล่าสุดนี่เอาชนะน็อก อาลี ไซฮะโชนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับที่สนามมวยเวทีลุมพินี ส่วนมุมน้ำเงินครับ วาฮิกนิคะอายุยี่สิบแปดปีครับเป็นนักชกจากประเทศอิหร่าน อายุยี่สิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ สี่สิบเอ็ดครั้งชนะยี่สิบหกแล้วก็แพ้สิบห้าครั้งครับ มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่สิงห์บุรีไฟท์คลับนะครับ ผลงานล่าสุดของเขานี่ แพ้น็อกให้กับลังขาววอสังประไพนะครับ นะเป็นนักชกจากอิหร่านอีกหนึ่งคนครับวันนี้ แหมวันนี้อิหร่านนี่มาเยอะเลยนะพี่บอม
สนุกแน่ครับวันนี้โอ้โห
อืม
คู่แรกก็น็อกนะครับคู่ที่แล้วก็มันเหลือเกินครับมาดูคู่นี้กันต่อนะครับต่อยดีต่อยสนุกนะครับแน่นอนครับลุ้นรางวัลคู่มวยดุเดือดและนักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ สำหรับแอนเดอร์ซินครับวันนี้แจกไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ กิชเรียนได้ไปแล้วนะครับรางวัลเตะก้านคอครับ ถ้าทำได้ครับเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าจระเข้ฟาดหางน็อกก็รับไปเลย สามหมื่น บาทครับ เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่อยากให้ติดตามชมกันเลยนะครับ วาฮิดนิคานี่ก็เจอกับนักมวยระดับแนวหน้ามาเยอะเลยครับ ในขณะที่ฟ้านิมิตนี่ก็โอ้โห ประเภทเก๋าเลยเลยครับ มาจากอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
รูปร่างก็แน่นอนแล้วครับนักชกต่างชาติครับ จากอิหร่านนี่สูงกว่าโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเลยครับ มาดูว่าวันนี้ฟ้านิมิต จะมีวิธีชกยังไงครับเจอกับคู่ชกที่สูงยาวใหญ่แบบนี้ครับ แต่เรื่องของกระดูกประสบการณ์นี่หายห่วงครับนักชกคนนี้ กระดูกภูธรนครบาลนี่โชคโชนครับ ก็มีช่วงหนึ่งที่เขา เลิกชกมวยไปนะครับ แต่ว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าสภาพร่างกายยังใช้ได้อยู่อ่ะติดตามครับ นี่คือคู่ที่สามของรายการ
ในวัย สามสิบเอ็ด ปีนี่โอ้โหตอนนี้นี่ถือว่าร่างกายกำลังแกร่งนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับนักมวยในอายุสามสิบกว่านี่โอ้โหเขาบอกว่าควรจะเลิกได้แล้วแต่ว่าตอนนี้นี่เขาบอกว่าเป็นช่วงที่กำลังแกร่งกำลังฟิตนะครับมาแล้วครับหมัดของวาฮิดนิคะ ใช้ความเก๋าเดินเข้าหาเลยนะครับฟ้านิมิตครับวันนี้ไม่ถอยครับ
แม่ขาครับแม่ทำท่าสะดุ้งไม่ได้นะครับฟ้านิมิต ต้องเก็บอาการนะครับ
โอ้แข้งขาแกยาวจริงๆครับวาฮิดนิคะ
นี่ฮะฟ้านิมิตเอาคืนบ้างครับแม่มาโอ้โหดูครับโอ้แกมาเป็นชุดเลยครับ คือเหมือนทรงไม่ค่อยสวยแต่ว่าออกอาวุธได้ตลอดครับ เหมือนทรงแบบไม่มีตำราครับ ทรงนี้เนี่ยจับทางยากครับต้องระวังเลยครับฟ้านิมิต โอ้โหดูครับ เอาความยาวความใหญ่ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับวาฮิ ฟ้านิมิตพยายามจะนิ่งสยบความเคลื่อนไหว นี่ฮะดึงหลบแล้วหวดครับไม่เต็มแข้งเท่าไหร่
อาจจะต้องการจังหวะดีๆนะครับฟ้านิมิตครับเพราะว่าแข้งขาของวาฮิดนี่ยาวเหลือเกิน เกิดโบบาพลาดก้านคอไปอีกนี่แม่เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเอาโอ้โหสับไปที่พับนอกครับเบียการครับฟ้านิมิต วาฮิดเห็นหรือเปล่ามานะครับแข้งขวาโอ้โหเจอหมัดขวาครับร่วงเลยครับ กรรมการยังไม่นับนะครับโอ้โหวันนี้ใจดีเหลือเกินครับวาฮิตเห็นอย่างนั้นก็เดินเข้าใส่เลยแหละครับเตะล่างโอ้โห
อืมอ้าว
เจาะลางเจาะยางขว้างกระจกเลยครับ
ครับถือว่าโชคดีที่ไม่โดนนับนะครับทางด้านฟ้านิมิตเอาแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โหพยายามจะฮึดสู้แต่ว่าโดนบวกหล่นครับ จังหวะนี้ต้องนับแล้วครับ โอ้โดนนับแปดครับฟ้านิมิต แม่ไม่รู้จะระวังตรงไหนก่อนครับระวังล่างโดนบนระวังหล่นบนโดนล่างครับหล่นอีกหนึ่งครั้งครับกรรมการยุติเลยครับ โอ้โหจบแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับ
เห็นไหมครับคุณหนุ่ยบอกแล้วครับคู่ที่ไม่คิดว่าจะครบยกครบยกครับแต่ว่าคู่นี้คาดว่าจะซดหมัดกันโอ้โหก็จบแค่ยกแรกครับ
อืมแหมดูครับ คือก็พยายามหาจังหวะบวกเน้นๆเหมือนกันนะครับฟ้านิมิตแต่ว่าพอโดนแล้วมันคือโดนก่อนก็เจ็บก่อนนะครับ ทั้งขาทั้งนี่ฮะเดี๋ยวโดนอีกครั้งหนึ่งครับนี่จังหวะที่ เป็นจังหวะที่แรกที่ไม่โดนนับนะครับ โอ้หลังจากนั้นมาเป็นชุดเลยครับจังหวะนี้นี่กรรมการยุติเลยครับ ไม่ต้องนับเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห โหดจริงๆครับนักชกอิหร่าน
แหมวันนี้น็อกกันไปแล้วสองคู่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด นี้จะเป็นยังไงต่อนี้เรายังไม่ทราบครับแต่ที่แน่ๆครับ LWC Super Champ นี่บรรจุแบกความมันกันมาเต็มพิกัดเลยครับพร้อมแล้วพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And ladies and gentlemen, another exciting bout has ended here. We have here our winner by way of knockout in round number one from the blue corner, Vahid Nikkhah from Iran. ยินดีด้วยครับผู้ชนะคู่นี้โอ้โหเดือดเหลือเกินครับ